สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพศาสทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ 101 ปีแล้วนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับก็นะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับหรือนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับหรือเพจนะครับซึ่งนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับเพจทำกี่เพจก็หายนะครับดังนั้นนี่ก็นะครับติดตามที่ Facebook ส่วนตัวนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับเรามีเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกัน นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับเพื่อร่วมสนุกกับเรานะครับ อย่างน้อยก็นะครับ เป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อนะครับ ทุกครั้งที่เรานะครับเม้นใต้คลิปเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มการมองเห็นนะครับจะให้คนเข้ามาเห็นคลิปเราเยอะๆนะครับก็จะได้มีคนนะครับเข้ามาศึกษาแล้วก็สะสมร่วมกัน นะครับ คือผมอยากจะ ให้นะครับ หลายๆท่านเนี่ยนะครับที่ยังไม่มีโอกาสได้รู้จักหลวงพ่อเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ได้ใช้วัตถุมงคลที่นะครับปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับวัตถุมงคลมีดหมอเนี่ยนะครับถือเป็นเครื่องรางนะครับที่มีพุทธคุณ สูง ที่สุดนะครับผมว่าเหนือกว่าตะกรุดเบี้ยแก้อะไรทุกอย่างนะครับถ้าจะหาสักชิ้นที่ครอบจักรวาลเนี่ยนะครับ ผมว่ามีดหมอเนี่ยนะครับถือว่าที่สุดแล้วนะครับอย่างมีดของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับราคานะครับหลักแสนนะครับเช่าหากันก็ต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่านะครับมันมีหลายฝีมือนะครับบางทีชาวบ้านตีไปส่งให้หลวงพ่อเสกเขาก็ถือว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ บางทีเซียนตีเก๊เขาบอกไม่เป็นไรนะครับเขาเอาไว้บูชาประจำตระกูล นะครับ แล้วก็นะครับเขามีประสบการณ์มาเยอะนะครับยังไงเขาก็ไม่ปล่อยนะครับให้เท่าไหร่เขาก็ไม่ปล่อย นะครับ นะครับ ดังนั้นนี่เล่นหานี่ถือว่ายากเหมือนกันนะครับแต่คนพื้นที่เนี่ยเขาได้มาเขาก็มั่นใจ นะครับ แล้วก็บางเล่มเนี่ยนะครับใบมีดแท้ นะครับ ฝักเก๊ก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับก็เล่นยากอยู่นะครับดังนั้นนี่ ถ้าจะหามีดหมอดีๆ นะครับ ไว้ใช้เนี่ยนะครับก็มีหลายๆเกจินะครับแต่ที่ผมอยากจะแนะนำ นะครับในส่วนตัวก็คือนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเลย นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วนะครับมีประสบการณ์มาเยอะแยะเลย นะครับแล้วก็ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็มีประสบการณ์เช่นกันนะครับ ถือว่าพุทธคุณ สูงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้นั่นเองนะครับเรื่องประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อเนี่ยผมก็รู้สึกว่านะครับปลาบปลื้มมากๆนะครับหลวงพ่อท่านก็นะครับเมตตานะครับ ถ้าเล่าให้ใครฟังก็อาจจะไม่เชื่อนะครับแต่ผมบอกเลยว่านะครับ เหมือนท่านรู้ว่าผมจะไปเนี่ยนะครับท่านอำนวยความสะดวกให้ นะครับทุกอย่างเลยนะครับคือผมบอกว่าผมจะไปถวาย เงินร่วมสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำนะครับ ตอนแรกก็เหมือนจะเขาก็จะไม่ให้เข้านะครับสักพักหนึ่งเดินยังหันหลังอยู่แป๊บนึงนะครับเขาก็เรียกเลย นะครับซึ่งห้องปลอดเชื้อเนี่ยนะครับเขาไม่ให้คนเข้าง่ายๆนะครับถ้าไม่ใช่แบบขออนุญาตหรือแบบคือต้องใช้ คืออภิสิทธิ์เยอะมากนะครับถึงจะเข้าไปห้องนั้นได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วณปัจจุบันเนี่ยถ้าจะไปกราบหลวงพ่อเนี่ยต้องรอให้หลวงพ่อท่านออกมาข้างนอกนะครับท่านจะมานั่งที่รถเข็นของท่านแล้วก็ท่านก็จะ ประพรมน้ำมนต์ให้นั่นเองนะครับดังนั้นการจะเข้าไปแบบนั้นเนี่ยยากมากนะครับ คือ ต้องเป็นผม ต้องอยู่ตรงนั้นนะครับถึงจะรู้ว่ามันน่าขนลุกขนาดไหน มันบอกไม่ถูกครับบรรยายไม่ถูกครับ คือผมเข้าไปเนี่ยผมน้ำตาผมไหลเลยนะครับผมบอกเลยว่า เหมือนท่านรู้แล้วก็ หลายๆท่านนะครับที่น้องๆที่รู้จักที่โน่นเขาบอกเลย นะครับเขายังไม่ได้เข้าไปในห้องนั้นเลยนะครับเขาจะไม่ได้เข้าไปกราบแบบนั้นเลย นะครับแล้วก็ น้องคนแรกที่ผมติดต่อ กันอยู่เนี่ยเขายังพาผมเข้าไม่ได้นะครับคิดดูนะครับเขายังพาผมเข้าไม่ได้เลยนะครับผมต้องเดินผมกะว่าจะเดินเล่นรอจนกว่าหลวงพ่อจะออกมานะครับ ไม่ถึงนาทีจริงๆนะครับ ผมเดินออกมาแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับหันหลังแป๊บเดียวนะครับเขาเรียกเข้าไปเลยนะเขาบอกว่าไหนใครจะไปถวายเงินหลวงพ่อนะครับ เป็นอะไรที่ขนลุกขนชันมากครับแล้วก็ข้างในเขาก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อท่านก็แจกเหรียญ อย่างที่เห็นอยู่ในภาพนั่นแหละครับ นะครับ ก็คือนะครับเป็นความประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับเก็บไว้ในความทรงจำนะครับ งั้นท่านใดที่นะครับสนใจวัตถุมงคลนะครับก็ไล่ดูนะครับท้ายคลิปได้เลยนะครับ เทียนนี้ก็จะเป็นนะครับแหวนรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อนะครับที่หายากมากๆนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองหรือทองผสมนั่นเอง นะครับซึ่งนะครับ พี่ท่านนี้นี่นะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ แล้วก็เช่าหาวัตถุมงคลจากผมไปเยอะนะครับก็ได้นำไปนะครับหุ้มทองนะครับแบบโอ้โหดูแล้วทรงคุณค่ามากนะครับ สวยงามมากนะครับกลายเป็นของที่แบบโอ้โหเลอค่ามากนะครับยิ่งเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับแล้วนี่นะครับคือท่าน ศรัทธามากนะครับนี่นะครับทำออกมาได้สวยงามนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ยนะครับเอามาให้ชมกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาด 2.5 นิ้วนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับออกปี 65 นะครับ เล่มนี้นะครับถือว่านะครับสภาพสวยงามเลยนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับ ต่อโค้ดพัด101ที่ปลายมีดนะครับชัดเจนนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้สลาหลังเก่านะครับแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเข้มขลังแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาลิกานะครับพยานเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี 61 นั่นเอง นะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับสภาพถือว่าสวยงามเลยนะครับมีดในตำนานอีกรุ่นนะครับที่นักสะสมลูกศิษย์ลูกหานะครับเสาะแสวงหามาใช้กันนะครับรวมทั้งตัวผมเองผมก็พกรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ เนื้อของเหล็กก็จะประมาณนี้นะครับ อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับต่อโค้ดพอพาน นะครับรัศมีตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับ หมายเลขนี่นะครับ เล่มนี้ถือว่าหมายเลขต้นๆเลยนะครับหมายเลข79นะครับ นี่นะครับมีความสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับด้านฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแหมจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะครับปัจจุบันก็นะครับ ของเก๊มีออกมานะครับแต่ยังห่างมากนะครับแล้วก็พบเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง นะครับ แต่ปัจจุบันของจริงก็หายากมากๆนะครับแทบจะไม่พบเจอเลยแล้วก็ราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับเป็นมีดที่มีประสบการณ์มากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับไม่แพ้รุ่นใดเลยนะครับแล้วก็ นิยมแน่นอนนะครับอนาคตเนี่ยนะครับราคาจะสูงกว่านี้เยอะนะครับดังนั้นท่านใดที่สนใจนะครับราคาแบ่งปันนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดนะครับพญาเหล็กอถรรพ์นะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ 5 นิ้วนะครับ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับ มีดพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นมีดวาระพิเศษที่วัดสร้างเองเลยนะครับ 2.5 นิ้วแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างเพียง 533 เล่มเท่านั้นนะครับ แหมนะครับแล้วก็นะครับรูปลักษณ์ของมีดเนี่ยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณได้สวยงามแล้วก็เข้มขลังมากนะครับถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ สูงมากๆนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็นะครับชื่นชอบเป็นพิเศษเช่นกันนะครับพกติดตัวไปนะครับแต่ผมจะพกเป็นขนาดสาริกาเท่านั้นนะครับ แล้วก็นะครับมีดรุ่นนี้เนี่ยนะครับ การสร้างเนี่ยนะครับกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับเนื่องจากนะครับวัตถุอาถรรพ์ต่างๆเนี่ย นะครับล้วนแต่นะครับเป็นของแรงของเฮี้ยนทั้งนั้นเลย นะครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็เรียกได้ว่านะครับรู้ดีนะครับแล้วก็ผู้ที่นำไปใช้เนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่ได้รับประสบการณ์ดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมต่างๆนะครับ ใครที่หามีดของหลวงพ่อเดิมนะครับใช้ไม่ได้นะครับไม่กล้าเช่านะครับก็ลองนะครับพญาเหล็กฐานรุ่นแรกรุ่นนี้เนี่ยนะครับถือว่านะครับใช้แทนกันได้เลยนะครับก็ไม่ได้บอกนะครับว่าพุทธคุณจะสูงเทียบเท่าของหลวงพ่อเดิมนะครับแต่นะครับ พุทธคุณสูงเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้แน่นอน นะครับ ของดีปีลึกนะครับ ถือว่าเป็นตำนานอีกรุ่นเลยนะครับประสบการณ์ไม่แพ้รุ่นใดๆเลยนะครับของวัดห้วยด้วนนะครับ ใครมีก็ถือว่าสุดๆนะครับวัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อก็จะเป็นนะครับ มีดทรงปลาหมอรุ่นแรกนะครับออกปี 61 นะครับปลุกเสกไตรมาสนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ ใบนะครับที่เห็นวิ่งๆแบบนี้นี่นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็นะครับด้านและฝักเนี่ยทำจากไม้คูนตายพลาย นะครับจำนวนการสร้างนะครับใบสแตนเลสแบบนี้นี่นะครับสร้างเพียง 12 เล่มเท่านั้นนะครับ เล่มนี้นะครับหมายเลข 6 นะครับ ต่อโค้ดพัดชัดเจนนะครับแล้วก็มีโค้ดจระเข้นะครับทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นนะครับลายน่องสิงทรงเครื่องนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ โดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับแหมสามกษัตริย์ยกคิ้วนะครับอยู่ในกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะนิยมแล้วก็หายากแล้วก็ราคาสูงนะครับ สำหรับเล่มนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดหอฉันปี 59 อายุ 95 ปีณตอนนั้นนะครับซึ่ง นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นมีดในตำนานอีกรุ่นนะครับซึ่งนะครับทางวัดห้วยด้วนนะครับ ได้จัดสร้างถือว่าเป็นมีดวาระรุ่นแรกนะครับที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการ นะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับฝักจะเป็นนะครับสีทูโทน ซึ่งจะได้รับความนิยม กว่าแน่นอนนะครับซึ่ง นะครับไม้ที่ใช้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนะครับไม้ หลวงพ่อเดิมนะครับไม้ศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับใช้ไม้เก่าจริงๆนะครับที่เป็นไม้ศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งจะหาไม้สวยๆ จะไม่ค่อยเจอนะครับก็จะมีทั้งรอยตะปูนะครับรอย ต่างๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นความคลาสสิกนะครับซึ่งนัก สะสมเนี่ยนะครับสอดแสวงหากันอยู่แล้วนะครับมีดหอฉันเนี่ย นะครับเขารู้กันดีเรื่องของพุทธคุณนะครับมวลสารที่บรรจุก็ล้วนแล้วแต่เป็นนะครับ ของหายากนะครับเป็นมวลสารเก่าๆนะครับ อุดมวลสารที่ด้ามมีดนะครับแล้วก็กันมีดนะครับที่ด้ามมีดก็จะนะครับเท คล้ายๆเป็นเซรามิกหรือยางไม้นะครับปิดทับอีกที นะครับแล้วก็นะครับ ตอกโค้ด พัดนะครับที่ด้ามนะครับแล้วก็ นะครับหมายเลขเป็นหมายเลขอาราบิกนะครับสำหรับเล่มนี้ก็หมายเลข153นะครับรวมกันก็ได้9ก็ถือว่าเป็นมงคล นะครับซึ่งนะครับมีดตำนานวัดห้วยด้วนนะครับคนเล่นหาจะรู้กันดีนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับผมชอบมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ใครที่มองหานะครับมีดสุดยอดประสบการณ์ตำนานวัดห้วยด้วนนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดหอระฆังปี 60 นะครับซึ่งครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นขนาด 7 นิ้วนะครับซึ่งนะครับเป็นอะไรที่หายากนะครับเพราะจำนวนการสร้างครับ7 นิ้วแบบนี้นี่นะครับสร้างเพียง 99 เล่มเท่านั้นนะครับตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับรุ่นหอระฆังปี 60 เนี่ยถือว่าเป็น นะครับมีดสุดยอดประสบการณ์ตำนานวัดห้วยด้วนของจริงมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ปลุกเสกยาวนานที่สุดดีที่สุดในปี 60 นั่นเองนะครับ โดยปลุกเสกทั้งหมดนะครับ4 วาระกับอีก 1 ไตรมาสนะครับรวมทั้ง นะครับเสาร์ห้า ปี 60 ด้วยนะครับ ใครที่นะครับหามีดเสาร์ห้า ปี 60 ไม่ได้นะครับไตรมาสปี 60 ไม่ได้ก็ใช้รุ่นหอระฆังปี 60 แทนได้ สนิทใจเลยนะครับเพราะว่าพิธีดีมากๆนะครับแล้วก็นะครับมีโค้ด นะครับต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขชัดเจนนะครับเรื่องเก๊แท้เนี่ยนะครับยังไม่มีของเก๊ มาให้เห็นนะครับดังนั้นนี่ใครที่สนใจก็เอาเป็นองค์ครูได้นะครับปลุกเสกพิธีดีมากนะครับบอกเลยนะครับเป็นรุ่นที่น่าสะสมที่สุดนะครับเพราะว่าจำนวนการสร้างนะครับ7 นิ้วแบบนี้นะครับก็สร้างเพียง 99 เล่มเท่านั้นนะครับรุ่นนี้จะมี 9 นิ้วด้วยนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับสร้างเพียง 29 เล่มนะครับดังนั้นนี่นะครับชุดกรรมการส่วนใหญ่แล้วก็นะครับมันเป็นตำนานไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะหลุดออกมานี่ยากมากดังนั้นจะ มีให้ หมุนเวียนเปลี่ยนมือนะครับก็คือขนาดใหญ่ก็คือ 7 นิ้วเท่านั้นนะครับที่พอจะหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้นะครับแต่ก็นะครับแค่ 99 เล่มนะครับถ้าได้สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดมวลสาร100 ปีใบเหล็กน้ำพีนะครับ ซึ่ง ตามตำรามีดหมอเนี่ยนะครับ ถ้านะครับมีดหมอ รุ่นนั้นนี่ถ้าเป็นใบเหล็กน้ำพีนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่นะครับเป็นรุ่นที่ นะครับสร้าง ตามนะครับรุ่นแรกที่โด่งดังนะครับรุ่นแรกที่โด่งดังก็คือนะครับมีด8รอบปี 60 นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์นะครับในสายนี้เขารู้กันนะครับผู้สร้างก็คือคุณเก่งพึ่งดินนะครับซึ่งนะครับ คุณเก่งพึ่งดินเนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะสร้างนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนั่นเองนะครับดังนั้นนี่นะครับมีดนะครับมวลสาร100 ปีเนี่ย รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับมวลสารจัดเต็มไม่แพ้รุ่นแรกนะครับ มีดใหม่ๆเพิ่งออกมาเนี่ยนะครับราคาบวกกันตั้งแต่เป็นใบจอง นะครับซึ่งตอนนี้นี่นะครับหายากแล้วนะครับ ด้ามเนี่ยนะครับจะเป็นนะครับ เป็นโลหะหล่อนะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็เหลืออยู่3เล่มนะครับในซีนเดิมนะครับ ข้างในก็จะเป็นนะครับ เหล็กยอดเจดีย์นั่นเองนะครับมวลสาร นะครับแล้วก็นะครับด้ามเนี่ย นะครับเป็นด้ามโลหะนะครับฝักเนี่ยนะครับฝักจะเป็นไม้พยุงทั้งหมดนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยนะครับ ก็จะไปลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นด้ามเจดีย์ เปล่าๆนะครับหรือด้ามเจดีย์ลงยา นะครับซึ่งจำนวนการสร้างนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับเพื่อนนะครับ ปลุกเสกยาวนานนะครับตั้งแต่เป็นมวลสารนะครับเข้าหลายพิธีนะครับเหล็กน้ำพีเนื้อดีนะครับจากอุตรดิตถ์นะครับ การจะ ไป นำเหล็ก น้ำพีขึ้นมานะครับตีเป็นมีดหมอเนี่ยต้องนะครับต้องไปบวงสรวงเลยนะครับต้องขอนะครับเพราะว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับเป็นธาตุอาถรรพ์ที่นะครับมีเทวดาปกปักรักษาอยู่นะครับดังนั้นในการจะนำมาใช้นี่ต้องทำให้ถูกต้องตามพิธีกรรมนะครับ เหล็กน้ำพีเนี่ยถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่นะครับเป็นรองเฉพาะเหล็กไหลเท่านั้นนะครับดังนั้นนี่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีในตัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอย่า เกิดศรัทธาตอนพระแพงนะครับอย่ารอให้วัตถุมงคลนะครับแพงก่อนนะครับตามรุ่นแรกไปเนี่ยนะครับและตอนนั้นค่อยวิ่งหานะครับและตอนนี้นี่นะครับ ราคาถือว่าจับต้องได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ3เล่มเท่านั้นนะครับก็ทักมาได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดวาระพิเศษนะครับวัดสร้างเองออกปี 64 นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะครับครบ100 ปีนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตอกอักขระเลขยันนะครับเป็น แบบยันครู ซึ่งก็นะครับถือว่าเป็น ลายที่ไม่ซ้ำใครนะครับเพื่อนนะครับ ต่อโค้ดนะครับปุญญากาโมนะครับแล้วก็โค้ดพบมนะครับ แล้วก็หมายเลขก็ อย่างเล่มนี้ก็นะครับ1808นะครับจำนวนการสร้างนะครับ 5,000 เล่มนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยหายากมากแล้วนะครับไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดนะครับมีดฉลองวันเกิดหลวงพ่อนะครับครบอายุ100 ปีในปี 64นะครับนี่ครับรุ่นนี้เลยนะครับ ปลุกเสกเข้มขลังมากนะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสก นะครับ ช่วงที่โควิดนะครับวัดปิดนะครับหลวงพ่อท่านบอกว่านะครับเสก จนเต็มจนล้นแล้วนะครับเสกจนไม่เข้าแล้วนะครับเพื่อนนะครับรุ่นนี้แหละครับ ดังนั้นนี่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับรูปหล่อพระยอดธงรุ่นแรกนะครับ เจ้าคุณพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่ ออกปี 63 นะครับมีชื่อรุ่นว่านะครับปุญญกาโม 99 นะครับเพื่อสมทบทุนสร้างศาลา100 ปีวัดห้วยด้วนนะครับ เถียนอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นแบบช่อนะครับกรรมการนะครับ มีทั้งหมด 9 องค์นะครับจำนวนการสร้างเพียง 29 ช่อเท่านั้นนะครับ และที่พิเศษนะครับ ช่อนี้นะครับหมายเลข1นะครับ หรือเขาเรียกว่านะครับจ่าฝูงนั่นเองนะครับหมายเลข1นะครับย่อมมีความหมายที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นหมายเลขที่มีผู้เสาะแสวงหา นะครับมานานแล้วนะครับนักสะสมนี่ชอบมากนะครับ เป็นเนื้อ มหาชนวนนะครับผสม มวลสารต่างๆมากมาย นะครับหรือที่เรียกว่าสำริดเหลืองนั่นเอง นะครับก็จะออกแก่ทองนะครับถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสวยทุกองค์นะครับติดเต็มทุกองค์นะครับสภาพ นะครับเก่าเก็บผิวหิ้งเลยนะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับนี่เลยนะครับ แบบช่อ9องค์ถือว่านะครับ อลังการเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับขุนแผนรำพึงคู่นะครับเจ้าคุณพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับมวลสารเข้มขลังนะครับ องค์ตะกรุดสาริกาทองคำนะครับองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับติดรางวัลที่1งานใหญ่ นะครับ คำว่านะครับรำพึงคู่นะครับเกิดจากรูปลักษณ์ของนะครับ พุทธลักษณะขององค์พระก็คือพระปางรำพึงนะครับยืนคู่กัน2องค์นะครับ แล้วทำไมต้องยืนคู่กัน2องค์นะครับก็เป็นพระประจำดวงวันเกิดของหลวงพ่อพัฒน์นะครับซึ่งหลวงพ่อพัฒน์นี่ท่านเกิดวันศุกร์นะครับท่านจึงเมตตาประยุกต์เอาคำว่านะครับ ทำอย่างไรที่นะครับให้คนไม่เกิดวันศุกร์ จะห้อยพระนี้ได้นะครับโดยไม่ต้องกังวลว่าไม่ใช่พระประจำวัน ของตัวเองนะครับพระท่านบอกว่านะครับนี่ก็พระพุทธเจ้าเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะนั่งหรือจะยืนนะครับ ก็ได้หมดนะครับดังนั้นจึงนำเอาพระปางลำพึงธรรมดานะครับมารวมเข้าด้วยกัน2องค์นะครับให้เกิดคำและความหมายว่านะครับรำพึงคู่นะครับและวางกุศโลบายให้แยบคาย ไปอีก นะครับว่านะครับให้เป็นพระในซุ้มเรือนแก้วอย่างพระขุนแผนทั่วไปนะครับที่โบราณสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระเครื่องด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับจึงเกิด เป็นพระขุนแผนรำพึงคู่นะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครไม่ก๊อปปี้ใครนะครับ เป็นพระคู่บารมีของหลวงพ่อพัฒน์นะครับตำนานคู่วัดห้วยด้วนนะครับเหมือนขุนแผนพรายกุมารนะครับที่เป็นพระคู่บารมีของหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่นั่นเองนะครับ องค์นี้นะครับ สภาพสวยงามมากครับติดรางวัลที่1การันตีมาเรียบร้อยแล้วนะครับมวลสารถือว่าสุดยอดนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นตะกรุดสาริกาทองคำนะครับ ทองคำแท้นะครับดังนั้นนี่นะครับ แค่จะเจอรุ่นนี้เนี่ยก็ยังยากแล้วนะครับและยิ่งเป็นตะกรุดเงินตะกรุดทองคำ อะไรพวกนี้นี่ไม่ต้องห่วงครับหายากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับต้องการที่จะร่วมสนุกกับเรานะครับก็คือนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาเยอะๆนะครับ1คอมเมนต์1สิทธิ์นะครับคอมเมนต์เท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็นะครับสำหรับลูกค้าก็ นะครับที่เช่าหาวัตถุมงคลก็มีสิทธิ์เช่นกันนะครับ วันอาทิตย์ที่3กรกฎาคมเนี่ยนะครับเราก็จะมีการจัดรางวัลรอบแรกนะครับน่าจะมีสัก10รางวัลก่อนนะครับเพื่อนนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เพื่อร่วมเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อร่วมกัน นะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับ ก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับ ให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน